มันก็เป็นภาพที่สะเทือนใจนะคะ ส่วนตัวเฟิร์นก็ก็มีความรู้สึกเสียใจกับเหตุการณ์ดังกล่าวที่เกิดขึ้น มันก็กระทบมากๆพอสมควรในในในเรื่องของจิตใจอะค่ะ ก็หนักที่สุดเท่าที่หนูเคยเจอเหมือนกัน ในฐานะนักแสดงซีรีส์เรื่องแม่หยัวก็มีความรู้สึกเสียใจกับเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นอยู่แล้วอะค่ะ ก็ต้องเรียนรู้จากบทเรียนที่มันเกิดขึ้นกับข้อผิดพลาดที่ที่ที่มันได้เกิดขึ้นนะคะ ตอนนี้มันก็น่าจะอยู่ในขั้นตอนของเอ่อสิ่งที่มันต้องดำเนินต่อไปเลย ตัวนักแสดงไม่ทราบอยู่แล้วค่ะ อันอันนี้เฟิร์นต้องขอตอบตรงว่าตัวนักแสดงไม่ไม่ไม่ได้ทราบในในเรื่องของกระบวนการดังกล่าวอยู่แล้วนะคะ คือในส่วนของการทำงานนะคะมันนักแสดงก็มีหน้าที่มาแสดงรับรู้ในเท่าที่ตัวเองใน scope งานของตัวเองอะนะคะ ส่วนในเรื่องอื่นๆอะมันก็เป็นเรื่องการจัดการของของทีมงาน คือเฟิร์นมองว่ามันมันก็เป็นภาพที่สะเทือนใจอะนะคะ ส่วนตัวเฟิร์นก็ก็มีความรู้สึกเสียใจกับเหตุการณ์ดังกล่าวที่เกิดขึ้นอยู่แล้วอะค่ะ แล้วก็ ก็เฟิร์นคิดว่าไม่ได้มีใครอยากให้ให้เกิดสิ่งนี้ขึ้น ตัวเฟิร์นเองก็ไม่ได้รู้สึกสบายใจกับสิ่งที่เกิดขึ้นอะค่ะเครียดค่ะก็ก็ต้องยอมรับว่ามันมันก็กระทบมากๆพอสมควรในในในเรื่องของจิตใจอะค่ะ เพราะว่าเราก็ เอ่อ นั่นแหละค่ะ แต่ว่า หนูก็เข้าใจกับกับสิ่งที่มันเกิดขึ้นน่ะค่ะ
พี่กายเองเขาตัดสินใจในการฟ้อง อย่างอย่างอย่างเฟิร์นเองอะตรงนี้มัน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 ถึงขั้นนั้นบ้างไหมอะ
มันก็มีข้อความที่เข้ามาในลักษณะที่เฟิร์นสามารถเอ่อ สามารถทำได้เหมือนกัน แต่ว่าในส่วนนี้เฟิร์นแค่รู้สึกว่าแค่ไม่อยาก มี ไม่อยากเหนื่อยกับอะไรแบบนี้ค่ะ คือแล้วเฟิร์นว่าในเคสของพี่ใหม่มันก็มันก็ลุกลามไปไปไกลด้วยอะค่ะ ใช่ แต่ในส่วนของเฟิร์นเฟิร์นก็แค่รู้สึกว่า เออเฟิร์นอยากให้มันจบที่ตรงนี้เลย
ตอนที่มันแรงมันแรงขนาดไหนอะเฟิร์น
มีร้องไห้มีน้ำตากับคอมเมนต์หรือว่า feedback บ้างไหมคะ
มีค่ะหนูว่าก็หนักที่สุดเท่าที่หนูเคยเจอเหมือนกัน
กับนักแสดงเองที่เป็นแบบด่านหน้าในการที่ต้องรับมือกับเรื่องอะไรแบบนี้พูดคุยกันยังไงบ้างอะ
เราก็ให้กำลังใจกันค่ะว่า คือทุกคนเข้าใจกับทุกสิ่งทุกอย่างที่มันเกิดขึ้นอยู่แล้วอะค่ะ แล้วเฟิร์นก็ รู้ว่ามี คนส่วนใหญ่ก็เข้าใจว่าตัวนักแสดงเองก็ ก็ไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องกับกับสิ่งนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราก็รู้สึก ขอบคุณค่ะสำหรับคนที่เข้าใจในจุดนี้ หนูว่าเรื่องมันผ่านไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว แล้วอย่างที่หนูบอกว่าทุกคนก็ได้รับบทเรียนกับกับสิ่งที่มันเกิดขึ้นไปเรียบร้อยแล้วอะค่ะ ก็ถ้าจะมีอะไรบอกก็คงต้องขอบคุณแฟนๆ ขอบคุณคนที่เข้าใจแล้วก็ไม่ได้ ส่งข้อความอะไรที่มันไม่ดีหรือว่าทำร้ายจิตใจเรามามากกว่าค่ะ
อย่างดาวิอย่างอย่างทางผู้จัดหรือต่างๆเองเขาก็บอกว่าจะไม่มีการนำสัตว์จริงมาใช้ในการแสดงอีกแล้วอย่างเงี้ยค่ะในฐานะนักแสดงเองรู้สึกยังไงบ้าง
คือเฟิร์นมองว่ามันเป็นเรื่องดีนะคะ ที่เราเองก็จะได้เอ่อเขาเรียกว่าให้ให้ให้การทำงานมันถูกต้องอะค่ะแล้วก็ไม่กระทบกับสิ่งมีชีวิตที่เขาก็มีชีวิตมีค่าในตัวเขาเหมือนกันถึงแม้ว่าเขาอาจจะพูดไม่ได้เหมือนเราอะนะคะเฟิร์นว่ามันก็เป็นการทำในสิ่งที่มันถูกต้องแล้วก็ควรทำมันจะได้เป็นเอ่อเหมือนเขาเรียกเป็นระเบียบที่ที่มันควรจะที่มันจะทำให้เอ่อการทำงานมันพัฒนาขึ้นไปในทางที่มันถูกต้องอะค่ะ